รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาที่ให้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ไม่ควรรับชมรายการประเภทนี้ตามลำพัง
อ่ะทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องว่า attitude กลับมาเรื่อง attitude อ่ะไปประจนภัยไปอะไรกันมาเยอะแยะแล้วมาพูดถึงเรื่อง attitude ว่า ก็อย่างที่บอกแหละว่าเทปแรกๆที่เราคุยกัน เราบอกว่าไอ้อ้วนเนี่ยเป็นใครไม่รู้ไอ้อ้วนเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนแก่ที่มี attitude ของเด็ก generation ถัดไป
อ่า
ไอ้อ้วนเนี่ยเป็นลูกของคนที่เป็นครูบาอาจารย์
ครับ
แล้วไอ้อ้วนคนนี้เป็น เป็นคนที่มีวิธีคิดอะไรที่ ดูจะก้าวร้าวดูจะ extreme เพราะเราพูดกับแม่เราเสมอว่าแบบ เอ้า แม่จะมาอะไรเด็กไหว้ครู ไม่มีไงก็อย่างที่บอกไม่มีนะ
อ่าครับ
โรงเรียนไหนเรียนฟรีก็เราก็เรียนโรงเรียนรัฐอ่ะก็ก็จ่ายค่าเทอมอ่ะเพราะนั้นมันก็ไม่แปลกถ้าถามว่าเด็ก generation นี้เขาจะคิดว่า เอ้าแล้วทำไมต้องไหว้ครูวะ ครูมีกินกูเรียนถ้ากูไม่เรียนเนี่ยครูอดตายเลยนะอะไรอ่ะมันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นมา
ครับผม
เพราะฉะนั้นเมื่อยี่สิบปีสิบแปด สิบเก้าปีที่เราเข้ามาในวงการนี้เราไม่รู้จักหรอกว่า ผู้ใหญ่ในวงการนี้คือใคร
ครับ
คือถามว่าเราเป็นคนชอบรถแต่ถามว่าเราก็ เราก็ advance พอที่เราจะดู ดัดจริตนะเราก็ดู เสพของเมืองนอกเสพอะไรทั้งหลายแหล่เรารู้จัก Top Gear เรารู้จัก Fifth Gear อะไรมาตั้งตั้งนานนานนมแล้ว
อ่าคา คาแอนไดเวอร์มอเตอร์เทรนออโตโม
ใช่ไหม
ทีฟสปอร์ต
Road and Track อะไรทั้งหลายแหล่เราเราเราอ่าน
อ่าประมาณนั้น
magazine อย่างนั้น
อ่า
ขนาดนั้นนะคือไม่ได้ดัดจริตหรอกเพียงแต่ว่าเฮ้ยเราชอบรถหลายประเภทมากเพราะนั้นเราก็จะดูทั้งหนังสือ Hot Rod หนังสืออะไรทั้งหลายแหล่บ้าบอขนาดนั้น
อืมฮอตดอทด้วย
ใช่ไหมเราก็แบบเออเฮ้ย โอเคมาทำงานก็พอเพื่อนชวนมาทำงานเนี่ยสิ่งแรกที่เราเข้ามาก็คือ ทุกสังคมมันมี seniority เข้าใจได้แต่ถามว่าใน logic เนี่ยอันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยต้อง ต้องอะไรคืออันเนี้ยดูดูจะไม่ค่อยตลกแล้วแต่ว่าดูเป็นผมว่ามันเป็นวิทยาทานแล้วเป็นสิ่งที่ทั้งทั้งผู้ใหญ่ generation ผมหรือว่าน้องๆที่อยากจะเข้ามาทำงานในวงการรถยนต์ไม่ว่าจะเข้ามาในฐานะ ฝั่งที่คุณเป็น Product
อืม
หรือฝั่งที่คุณเป็นสื่อสารมวลชน
ครับ
คือ เฮ้ยกรุณาฟังแล้ว อย่าเอาไปตัดตอนเป็นช่วงๆเพราะมันจะหมามากแล้วมันจะดูเป็นคน เลวมาก
อ่า
เพราะถามว่าเรากำลังจะเล่าย้อนไปถึงถึงคนอายุประมาณสามสิบ ที่เข้ามาทำงานในวงการรถยนต์แล้วเราก็พอเข้ามาทำในเรื่องของการตลาดเนี่ยเราก็จะรู้รับรู้รับทราบถึงรายจ่าย ที่เราจะต้องจ่ายเพื่อที่เราจะ
ครับ
เข้างานอย่างมอเตอร์โชว์
อ่า
หรือมอเตอร์เอ็กซ์โป
ครับ
ที่เป็นงานใหญ่ของวงการรถยนต์
ครับ
ซึ่งเราจะมีคำถามมาทันทีเลยว่าอ้าว ก็จะมีการนัดแนะกันว่า เดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปสวัสดีปีใหม่ท่านนี้
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปสวัสดีวันเกิดท่านนี้ ซึ่งเราถามว่าอาพูดแล้วดูเป็นคนเลวขึ้นมาทันทีเลยดูให้จบดูให้จบคือ เอ้า เป็นลูกค้าปีใหม่ไม่มาสวัสดีกูเหรอครับ
อืม
วันเกิดผมจำได้เปล่าครับนะนึกออกไหมคือคือด้วยความที่เราเป็นคนอายุสามสิบต้นตอนนั้นอ่ะเราก็จะมีอีโก้ว่าแบบเอาเอาเอาเดี๋ยว ผมเข้ามาทำงานในบริษัทซึ่งแบรนด์ผมแม่งคือแบบ แข็งแรงที่สุดในโลกอย่างเงี้ย
อ่า
ผมยังต้อง อ่อนน้อมถ่อมตนกับใครอีกวะคือดูนึกว่าแม่งเต็มเปี่ยมอ่ะ คือไม่รู้ไปแดกอะไรมาแล้วครับคุณผู้ชมแต่แม่งแบบ
ในตอนนั้น
มั่นใจเรามั่นใจเพียงแต่ว่า ถ้าทุกคนในโลกนี้หรือทุกคนในสังคมไทยมองแค่เรามีตรรกะที่ถูกต้องว่าเราคือลูกค้า
อืม
ไอ้ทุกอย่างแม่งพังนะพังหมดเลยนะ
อืม
เพราะคุณไม่จำเป็นต้องยกมือไหว้ใครเลย
อืม
คุณคือลูกค้าผมทำหน้าที่ของผม คุณได้เงินผมไปคุณก็ service ผมตามที่ผมจ้าง ทีนี้ถามบอกว่า ปัญหามันคือ เฮ้ยคุณเคยดูถึงบริบทอื่นเปล่าวะ ว่างานที่เขาจัดกันมานี่คือพูดให้เด็กรุ่นรุ่นหลานที่เข้ามาทำว่าเฮ้ยมึงอย่า ก้าวมาใน step ที่กูไปคิดอะไรอย่างนั้น
อ่า
คือ เฮ้ยเมื่อสี่สิบปีก่อนไม่มีบริษัทชื่ออะไรและมีวงเล็บไทยแลนด์นะ
ถูกเพราะสมัยก่อนเนี่ยการค้ารถ
เป็น จี ดี คือ General Distributor เท่านั้นนะ
ใช่ ใช่
คนที่เป็น General Distributor ได้เนี่ย ถ้ากระแดะใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยแต่ละ Family เนี่ยคือ Elite ของสังคมนี้นะ
อืม
คืออย่าไปพูดชื่อนามสกุลเขา exact นะแต่ถามว่าคนที่จะเป็นผู้นำเข้ารถยนต์ในแต่ละยี่ห้อได้เนี่ย สบายกว่าเราทุกครอบครัว
อืม
ถูกป่ะคือเป็น
อ่ะถูก
และที่เราคิดง่ายๆว่าอ่ะบอกแล้วมนุษย์มันเทียบจากตัวเองถ้าเราเป็นครอบครัวระดับนั้นเนี่ย อีโก้เราต้องเปี่ยมมากเลยนะซึ่งเขาอาจจะไม่ได้มีอีโก้อะไรนะแต่ถามบอกว่าคุณเป็นเป็นผู้นำเข้ารถยนต์ยี่ห้อนี้กูขายของกูก็จบแล้วป่ะ
อ่า
มีผู้ชายคนหนึ่งที่เดินมาบอกว่า เฮ้ย คุณมารวมกันดิแล้วคุณจะขายได้เยอะขึ้น บ้าเปล่ามึง กูเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้วจู่ๆเอากูมารวมกันขาย
อืม
สี่สิบปีที่แล้วใครมีวิสัยทัศน์วะว่าจะทำงานมอเตอร์โชว์
ปราจีนเอี่ยมลำเนา
อ้าวถูกป่ะ
คุณปราจีนเอี่ยมลำเนา
แต่แต่คือปัญหาคือ ตอนที่ผมเข้ามาในวงการตอนแรกเนี่ย ผมเข้ามาด้วยตรรกะที่ถูกต้องถูกไหมว่าผมคือลูกค้า
ครับ
มันไม่ตลกวะถ้ากูจ่ายเงินค่าพื้นที่แล้วทำเอากูทำไมต้องเอากระเช้าดอกไม้ไปให้เดี๋ยวดินะครับนะกระเช้าดอกไม้มาให้ผมดีกว่าไหมครับผมเป็นลูกค้าครับอะไรเงี้ยนึกออกไหมไอ้ที่แต่คือเราคิดเลวขนาดนั้นเลยนะ
เออ
ซึ่งถามบอกว่า
อืม
มันดีกับตัวไม่ไม่มันดีกับตัวผมตรงที่ว่าผมไม่ได้เป็น พี อาร์ เพราะนั้นแปลว่าช่วงสิบปีแรกเนี่ย ผมไม่ได้ต้องไปไหว้นะ
อ่า
ผมคือผมเจอผมก็สวัสดีแต่ผมก็จะมีคำถามที่ คือด้วยความที่ช่วงอายุสามสิบต้นน่ะเป็นต้นมาเนี่ยคือ มันก็เหมือนหาฮอร์โมนมันก็ยังแบบนู่นนี่นั่นยังมีความแบบมั่นใจในตัวเองบ้าๆโง่ๆอยู่นึกออกปะ
ครับ
แต่ถามว่า point มันคือ เฮ้ยเราเราเปรียบเทียบกับบริบทของสังคมปัจจุบันน่ะว่า บนตรรกะของคุณน่ะแต่ถ้าคุณไม่ได้เห็นเรื่องราวในอดีตเนี่ย คุณจะไปบอกว่าคุณลบทุกอย่างที่เป็นอดีตเฮ้ยไม่นับ พูดกันที่ปัจจุบันเว้ย มันมันไม่ได้ไง
อืม
ถูกปะทุกเรื่องมันมันมันไม่ได้มันก็ต้องมีเหตุและมีผลมาว่าเฮ้ยถ้าไม่มีณจินวันนั้น
อืม
มันก็จะไม่มีการรวมตัวกันจัด
อย่างในวันนี้
แบบในวันนี้ถูกป่ะเพราะเพราะเอาณจินคือคนแรกที่ที่ที่ทำมอเตอร์โชว์ถูกไหมแล้วก็มาเป็น
ใช่
เป็นนักขวัญเป็นคุณขวัญชัยทำซึ่งถามว่าก็เป็นการ balance ซึ่งซึ่งเอ้ยมีงานสองงานมีหัวปีท้ายปีซึ่งถามบอกว่าเอ้ยมันช่วยส่งเสริมการขายคือถามว่าถ้าวันนี้ประเทศไม่มีมอเตอร์โชว์ หรือมีช้ากว่านี้ บริษัทอื่นๆบริษัทรถยนต์หลายๆบริษัทก็จะไม่โตเท่าทุกวันนี้นะถูกปะ
ก็เป็นไปได้จริง
ถูกไหมเป็นไปได้เป็นไปได้สูงเลยแหละเพราะฉะนั้นมันคือถามบอกว่าเฮ้ยบางทีเนี่ย ชีวิตเราเรามานั่งคิดแต่ว่าเฮ้ยผมมีหลักคิดที่ถูกต้องแล้วผมถูกต้องที่สุดมันไม่ใช่นะเว้ย คือเราเรา เราบ้าขนาดที่ว่าเรากล้าถามเร็วๆเนี้ยเรากล้าถามกับพี่ที่เขามาสวัสดีปีใหม่เราว่า เฮ้ยพี่ถ้าพี่คิดว่า พี่ทำรายการโทรทัศน์ แล้วผมจะต้องเสพรายการโทรทัศน์พี่จากช่อง YouTube พี่ไปจ่ายค่าเวลาทำไมวะ
อืม อืม
พี่เอาเงินมาพัฒนาทำช่อง YouTube ดิ
อืม
พี่พี่โคตรโง่เลยพี่ไปนั่นทำไมอ่ะ
<laughs>
นึกออกปะเพราะเราเบสทุกอย่างจากตัวเราซึ่งมันไม่ได้เว้ยดอม
เออ อ่า
คือคุณมองว่าคุณอ่ะคุณเป็น Mercedes คุณ Target คุณไม่ได้ดูฟรีทีวี แต่มันยังมีบริษัทรถยนต์หลายบริษัทซึ่งเขาเปิดทีวีไว้ในร้านขายของชำของเขาซึ่งเขาก็เปิดดูไปทั้งวัน
อืม
เขายังเสพและเขาซื้อสินค้า
อืม
คุณจะไปเบสว่าไอ้สิ่งที่คุณ ทำนี่แม่งโคตรคูลเลยว่ะที่แม่งโคตรเท่เลยดอก ไม่ดีโลกมันกว้างกว่านั้นตั้งเยอะ
อืม
คือในวันหนึ่งที่เราเราอยู่กับอะไรมากๆแล้วเหมือนกับเราอยู่อยู่ในกะลาสองใบอ่ะ
ครับ
มันจิมมี่บอกพี่ดอม นี่พี่อยู่ในกะลานะ ออกไปดูโลกนอกบ้างเปิดกะลาก๊อกใบหนึ่งแม่งเห็นกะลาอีกใบโอ้ยโลกแม่งก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่หว่าเดี๋ยวดอมมึงยังอยู่ในกะลาแม่งยังซ้อนอยู่อีกใบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นไม่ใช่โลกเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอะไรเงี้ยนึกออกปะมันก็
อ่า
มันก็เป็นเป็นเป็นหลักการหรือเป็นหลักคิดที่ทำให้พอเราแก่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันก็ มันก็จะอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถามว่าสิ่งที่ปูไว้แล้วจะทำให้ ทำให้อะไรนะ หลายๆคนอาจจะไม่ชอบอาจจะเกลียดก็คือเราบอกว่าเฮ้ยบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะไปขัดขวางการทำมา หากินของของหลายท่านเช่นเราบอกว่า มันไม่ตลกหรอวะถ้ามึงจะเอาผ้าคลุมรถแล้ว กระชากผ้าท่าทางเปิดตัวรถ ยี่สิบปีที่แล้วมันก็เป็นงั้นนะ ยี่สิบปีที่แล้วเกิดขึ้นในงานโชว์รถด้วยนะว่า เราเปิดตัวรถหนึ่งรุ่น
ครับ
เราผ้าคลุมไว้
อ่า
ถึงเวลาแล้วก็มาเปิดตัวพึบ
อืม
เต้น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  ท่าดา เราก็เดินไปอีกบูธหนึ่ง ถึงเวลาโชว์อีกแล้วเดินกลับมาอ้าวเฮียคลุมผ้าอีกแล้ว เดี๋ยวเฮียมันเปิดตัวทุกชั่วโมงเลยเหรอ เอามีคุณอยู่ในวงการรถมามันมีไม่หรอกมันไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดเพราะถามบอกว่า อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยเราอย่าเบสเอาตัวเราเป็นเป็นหลัก
อ่าครับ
จนวันนี้ Formula One ก็ยังคลุมผ้าก็ยังเป็นตลกกระชากผ้าอยู่ ถูกป่ะรถ Formula One ทุกปีอ่ะแม่งมาถึงก็นักแข่งสองคน
โอเค
เดินมา เปิดผ้าเพื่อถ่ายรูปแม่งก็คือ pattern นั้นไม่เปลี่ยนซึ่งอ่ะไม่เปลี่ยนก็ไปยุ่งอะไรเขาอ่ะเขาก็เขาก็เป็นธุรกิจที่เขาไม่ให้มึงเข้าไปบริหารน่ะดอม
อืม
เขาจะเอาแบบนี้อะไรอย่างนี้นึกออกมาเพียงแต่ว่าเราก็พยายามจะจะเปลี่ยนรูปแบบอะไรหลายๆรูปแบบที่แบบเอ้ยบางทีมันก็ไม่จำเป็นหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยบางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็น
อืม อืม อืม
pattern นั้นตลอดหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
งั้นต่อไปเราจะเห็นไหมพี่เป็นเช่นแบบว่าเปิดตัวด้วยกันว่าเอาโครงรถมาแล้วก็เอาชิ้นส่วนมาประกอบกันอะไรอย่างนี้
ที่ถ้ามันถ้ามันง่ายขนาดนั้นมัน
คุณ
วันหนึ่งมันคงเป็นจิมวันหนึ่งมันคงเป็นเพราะว่า ถ้ามันเป็นรถไฟฟ้าแล้วมันไม่ complicate ขนาดนั้น
ถูกครับ
มันก็คือมันคงมีความเป็นไปได้แต่ถามว่ามันคงไม่ใช่ในยุคเราหรอกอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถามว่าเราก็พยายามเราก็พยายามหาอะไรใหม่ๆในตลาดเพียงแต่ว่า ไอ้ใหม่ของเราเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่ามันมันรับได้เปล่าคือคือพี่ๆน้องๆเขารับได้เขาเอากับมึงด้วยเปล่าวะอะไรเขาอาจจะไม่แบบ
อ่า
ไม่ appreciate กับสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยถามว่าเราพยายามจะมานั่ง ใช้ embargo เป็นเจ้าแรกๆเหมือนกันแหละที่เราขอ embargo ขออะไรทั้งหลายแหละแล้วคือ
อืม อืม
มันก็กลายเป็นว่า เฮ้ยเราไปโกรธไปเกลียดคนที่เขาละเมิดไม่ได้หรอก
อืม
เพราะบางทีเขาก็เขาก็เขาก็ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ
อ่า
เพราะก็ไม่เคยมีใครมาบอกว่า embargo แปลว่าอะไรวะ
อืม
แล้วเราก็จะเป็นมนุษย์ที่ ถามว่าถ้ามึงไม่รู้ความหมายของคำว่า embargo มึงก็จะ embargo แปลว่าอะไรครับ
อืม
กูก็เงียบๆไว้ก่อน embargo ถึงสิบโมงมัน ถ่ายรูปตัวเองสักแปะ ลงโซเชียลแม่งซะแล้วเอ้าไอ้สัตว์เขา embargo อยู่
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าคนคนนั้นผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้น แม่งไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า embargo แปลว่าอะไร
โดยปกติถามว่าถ้าในแง่ของแวดวงสื่อเนี่ย อ่าถ้าเป็นสื่อหน้าใหม่เป็นไปได้นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสื่อสื่อคุณเนี่ยเดี๋ยวนี้แม่งนับใครเป็นสื่อบ้าง
เออนี่เออนี่ก็อีกอีกเรื่องหนึ่งอีนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนี่ก็อีกประเด็นหนึ่ง
ถูกปะ ถูกปะ ถูกปะคือถามว่าถ้าคุณ คือปัญหาว่าถ้าถ้านายกหรือนางขอคนนั้นเป็นคนซึ่ง ซึ่งเป็นสื่อรุ่นเก่ามาแล้วแล้วแล้วทำอย่างนั้นเราอ่ะมันก็คงจะต้องมีการโกรธเกลียดกันแหละ
อ่า อ่าก็ต้องด่ากันละ
แต่ถามว่าถ้าอ่ะมันเป็นเด็กหรือเป็นคนที่เขาอาจจะอยู่ในวงการอื่นมาก่อนแล้วก็มาคุณก็เชิญเข้ามาคาบเกี่ยวกันอะไรเงี้ยแล้วเขา จะไม่เข้าใจแต่เขาก็จะเขินๆถามบอกมีเราเคย เราเคยคิดเอาง่ายๆอ่ะว่า ทำไมเวลาเราจัด driving event แล้วเราต้องมี instructor คนไทยมาประกบแล้วแปลภาษาไทย
อืม
คุณเคยสงสัยไหม
พอเข้าใจว่าน่าจะเพื่อที่จะแปลจากฝรั่ง ให้กับคนที่มาเข้าคอร์สตรงนั้น
ก็ตอนแรกเราก็มีความรู้สึกว่าไม่จำเป็น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรา base จากตัวเราเองนั่นแหละ เหี้ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรมั่ง left right brake push อะไร push มันก็ไม่น่าออกไม่ได้เว้ยเพราะเราไม่สามารถจะเดินเข้าไปหน้าคลาสที่กำลังจะเรียนแล้วบอกว่า เอานะครับเดี๋ยวถ้าใครพูดภาษาอังกฤษไม่ได้มาอยู่กลุ่มผม
<laughs> ฟังดูแล้วมันก็จะนะ
อ้าวอีกใครจะยกมืออ้าวผมมาโง่ผมเดี๋ยวผมมาอยู่กับพี่คุณดอมนะมันไม่ได้ไง
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้ต้องการคนแปล เราต้องการ instructor ชาวไทยเว้ย
อืม
ที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นอกจากจะแปลแล้วแล้วก็ make sure ว่าการสื่อสารระหว่างเรากับลูกค้าเรากับสื่อ
จะไม่ผิดพลาด
จะไม่ผิดพลาด
อ่า
เพราะนั้นก็คือ มันก็จะมีอะไรแปลกๆในวงการนี้เยอะเพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละว่ามันต้องใช้เวลาแหละกว่าคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาแล้วมันจะ ซึมซาบหรือซึมซับว่าวัฒนธรรมในสังคมสังคมหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่
อืม
แล้วทำไมเราจะต้องนั่นคือเราไม่ใช่บ้าบอเอออห่อหมกไปกับเขาแล้วเห็นดีเห็นงามไปด้วยซะทุกเรื่อง
ครับ
เราบ้าขนาดที่ว่ามีพี่คนหนึ่งถามว่า เฮ้ย เห็นใจคนที่ทำ YouTube เห็นใจที่คนที่เขาทำคอนเทนต์บ้างเถอะว่าไอ้ซีนที่ เปิดตัวรถแล้วต้องถ่ายรูปกับผู้บริหารของทุกสำนักพิมพ์เนี่ย
อืม
มันกินเวลาของการที่จะต้องทำงานของพวกยูทูบเบอร์
อืม
หรือพวกเว็บไซต์ที่เขาต้องการมีภาพเคลื่อนไหวเนี่ย
อืม
เราก็เป็นเจ้าแรกอีกที่พร้อมจะโดนผู้ใหญ่ด่าอีกว่าเฮ้ยเล่นอะไรวะ
อืม
ก็คือถ้าผู้ใหญ่ระดับนจินระดับผู้ใหญ่มา ก็คือเรามี backdrop คือคอนเซ็ปต์เหมือนงานแต่งงานเลยก็คือปั้งมี backdrop มีประธานผมอยู่ แล้วถ่ายรูป เราให้เกียรติถ่ายรูปสำนักพิมพ์คุณจะเอาไปใช้เอาไปใช้แต่ถามว่าเวลาถึงเวลาเสร็จแล้วเปิดตัวรถ Mercedes-Benz ถ้าเป็น Physical Launch ก็คือผู้บริหาร Benz ถ่ายกับรถปั้ง จบเฮ้ยทำคอนเทนต์เลย สัมภาษณ์มาทางนี้คนจะทำคอนเทนต์ทำเลยครับ คนไม่ทำแล้วได้แค่นี้พอกินข้าวครับแล้วก็ take turn กัน
อืม
มันก็จะแบบทำให้มันหมุนไปได้ด้วยแบบ smooth ขึ้นเพียงแต่ว่า เราไม่ได้บอกว่าเรากล้าเราเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงวงการไว้เพียงแต่ว่าเราพยายามที่จะ compromise ระหว่าง generation เด็กจิ๋วเลยกับผู้ใหญ่ที่ มันมีเส้นบางๆนั่นเองว่ามึงต้องการพัฒนาไปให้มันดีขึ้นหรือว่ามึงกำลังลามปามเขาหรือมึงกำลัง หลู่เกียรติเขาไม่ให้เกียรติเขาเพราะฉะนั้นที่มันจะต้อง มันเป็นงานที่ผมว่ามัน คือไม่ได้บอกว่าตัวเองทำได้ดีนะตัวเองทำได้เลวมากด้วยแหละแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคือเราก็เราก็
เอาซะงั้น
เราก็บอกเราคือเชื่ออย่างว่าถ้า ถ้าเจตนาคุณจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ทุกคนในวงการอ่ะแม่งรู้ว่า เฮ้ย intention เราแม่งคือเราหวังดีกับ กับวงการที่ให้เรามีรายได้มีอะไรอยู่ตรงนี้ไง
อืม
ดูเป็นคนดีแม่งขึ้นมาซะงั้น เหมือนจะตายจากกันแล้วเลยคลิปนี้อืม
<laughs> มันก็ไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะครับ
นะครับก็ก็ก็ฝากไว้ว่าเฮ้ยวงการรถยนต์มีอะไรสนุกสนุกเยอะมันมีความเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็กำลังจะบอกว่า มันมันต้องปรับอีกเยอะแหละ แล้วมันจะมีคนในวงการรถที่อยู่ในฝั่ง Product ที่จะต้องล้มหายตายจากไปเพราะ คุณไม่ปรับ
ครับ
และจะมีสื่อที่จะต้อง ล้มหายตายจากไปเพราะคุณปรับไม่ทัน ซึ่งมันน่ากลัวแล้วเราก็ไม่อยาก เราไม่อยากเห็นใคร ต้องหายไปจากวงการไง
อ่า
เราก็ยังอยากอยู่กันอย่างนี้ไปแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วมันมันไม่ได้หรอกมันไม่มีอะไรรั้งไว้ได้
อืม ครับ
ใช่ไหมเรามีบริษัทรถที่หายไปเมื่อปีที่แล้วก็ หนึ่งบริษัทก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ เฮ้ยมันก็ไม่ได้อยากหรอกทุกคนมันรู้จักกันหมดใช่ไหมเราก็อยากให้นั้นไป
อ่า ใช่
ก็ลองดูครับว่านั้นยังไง
ครับ
สุดท้ายแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับเราอยู่ Headlight Mag ต่อไปยังไม่ แยกหายไปไหน
ครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติกันครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ